ครับขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนะครับ ให้พี่น้อง
นอกจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะสลายการชุมนุมทำร้ายเพื่อนเรา ยิงเพื่อนเรา เพื่อนเราบาดเจ็บ เพื่อนเราถูกจับแล้ว ยังมีพี่ๆสื่อมวลชนบางส่วนด้วยนะคะ ที่โดนความรุนแรงที่เกิดขึ้นด้วย มีพี่นักข่าวรอยเตอร์คนหนึ่งเพิ่งถูกพาส่งโรงพยาบาล ข้างในตาเป็นแผล โดนไม่ทราบว่าเป็นก้อนหินหรือใดๆก็ตาม จากฝั่งตำรวจ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็คือ ผู้บังคับบัญชาไม่สามารถที่จะควบคุมลูกน้องตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ เราเรียกร้อง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำเราเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาตอบคำถามว่ากระสุนยางที่เกิดขึ้นในตอนแรกเริ่มยิงก่อนนั้น เพราะอะไรถึงใช้กระสุนยางกับประชาชนที่ต่อสู้เพียงมือเปล่า และเขามาด้วยประเด็นทรัพยากรประเด็นชาวบ้าน อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องการเรียกร้อง สิ่งที่เราต้องการยื่นข้อเสนอนั่นก็คือ เพื่อนเราถูกจับไปตอนนี้10 กว่าคนแล้ว10 กว่าคนแล้วที่ถูกจับไป10 กว่าคนนี่ขั้นต่ำนะคะ10 กว่าคนคือคนที่เราเช็คยอดได้ ยังมีพี่น้องชาวบ้านที่หล่นหายไปกลางทาง เรายังหาพวกเขาไม่เจอ ข้อเรียกร้องของเรานะตอนนี้ที่เราต้องการแถลงก็คือว่าเราต้องการให้พวกเขาปล่อยเพื่อนเราออกมาณเดี๋ยวนี้ ถ้าหากไม่ปล่อย พวกเราก็จะยืนหยัดอยู่แบบนี้ค่ะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทำกับเราวันนี้ มันเจ็บปวดมาก มันเจ็บปวด อย่างถึงที่สุด และเราไม่สามารถให้อภัยได้ ดังนั้น เงื่อนไขเดียวที่พวกเราจะถอย คือคืนเพื่อนเรามา คืนเพื่อนเราทุกคนมา บอกให้หมดว่าเอาเพื่อนเราไปไว้ที่ไหนบ้าง ทั้งคนที่บาดเจ็บและคนที่ถูกจับ นี่คือข้อเสนอของพวกเราราษฎรหยุดเอเปค 2022 ค่ะ เราต้องการเพียงอย่างเดียวนะตอนนี้คือ ปล่อยเพื่อนเราคืนมาไม่งั้นเราไม่กลับค่ะ ขอส่งสารนี้ให้ไปถึง ผู้นำโลก ที่ร่วมอยู่ในเวทีเอเปคนะตอนนี้ ทุกท่านจงดู สิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนประชาชนกำลังทำ ถ้าหากพวกท่านเห็นแล้ว พวกท่านยังจะยอมรับสิ่งที่มันถูกนำเสนอโดยรัฐบาลที่มันไม่ชอบธรรมแบบนี้อีกหรือ พวกท่านจะยอมรับนโยบายที่มันถูกนำเสนอจากรัฐบาลที่มันทำร้ายประชาชนแบบนี้อีกหรือ นี่เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนของความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคน ทุกชาติ เห็นความจริงณส่วนตรงนี้ แล้วอย่า เห็นแก่ผลประโยชน์ที่รัฐบาลพยายามหยิบยื่นให้เพียงเท่านั้นค่ะ
ตามภาพข่าวที่เราได้เห็นนะครับ เป็นที่ประจักษ์กับพี่ๆเพื่อนๆนักข่าวทุกสำนักแล้วนะครับ วันนี้พวกเรานะครับในนามราษฎรหยุดเอเปก 2022 เรา เดี๋ยว ขอไปนะ ตามที่เห็นเลยนะครับนี่คือพฤติกรรมของ ตำรวจไทยนะครับ เราประกาศล่วงหน้าแล้วนะครับ เรามีการแจ้งการชุมนุมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เราบอกหมดนะครับว่าสถานที่ที่เราจะไปคือที่ไหนบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เจ้าพนักงานตำรวจทำกับเราก็คือปิดกั้นทุกเส้นทางที่เราจะไป นะครับ พยายามละเมิดสิทธิ์ละเมิดสิ่งที่เราพยายามที่จะแสดงออกในการประชุมเอเปกครั้งนี้นะครับ สาระสำคัญของการประชุมเอเปกนะครับพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงออกมาแสดงออกไม่เห็นด้วย และก็คัดค้าน ซึ่งเราได้พูดไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เป็น ภาพประจักษ์ในวันนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การสลายการชุมนุมเมื่อไม่ถึง1 ชั่วโมงที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่เราไม่คาดการณ์มาก่อน เราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ ที่จะทำให้พี่น้องมวลชนที่มาจากทุกภูมิภาคนะครับ ที่เป็นชาวบ้านเป็นเกษตรกรเป็นชาวประมงเขาพยายามออกมาเพื่อจะบอกว่าเขาเกิดความเดือดร้อนอะไรบ้าง ภายใต้ข้อตกลงเอเปกในครั้งนี้นะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลทำกับเรา สิ่งที่ตำรวจทำกับเรา คือการสลายการชุมนุม นะครับ ผลของการสลายการชุมนุมเกิดอะไรขึ้นครับ พี่น้องเราบาดเจ็บไปหลายคนนะครับ ที่หนักที่สุดตอนนี้มีอยู่สองคนนะครับ คนหนึ่งล้มนะครับ แทบจะหมดสตินะครับ อีกคนหนึ่งโดนกระสุนยางยิงเข้าตานะครับ ไม่แน่ใจว่าตาจะดีปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อีก10 กว่าคนโดนจับนะครับรถเครื่องเสียงของเราโดนยึดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เจ้าพนักงานตำรวจที่รัฐบาลชุดนี้ทำกับเรา ที่พยายามปิดกั้นการแสดงออกของประชาชน ผมคิดว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในการประชุมเอเปกซึ่งเป็นการประชุมในระดับโลกเนี่ยนะเราสามารถกระทำได้ทุกประเทศเขามีการเปิดพื้นที่ให้กับภาคประชาชน ให้กับชาวบ้านให้กับองค์กรชุมชนต่างๆ สามารถแสดงออกได้ แต่ประเทศไทยคือประเทศเดียวครับ ที่ปิดกั้นทุกอย่างทุกทาง และสุดท้ายก็ทำกับเราแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ พี่น้องเพื่อนๆสื่อมวลชน คงจะได้เห็นและเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้ในคราบของความเป็นเผด็จการ ในคราบของความเป็น ผู้นำที่ไม่ได้มาจากประชาธิปไตยนะครับ นี่คือพฤติกรรมที่แสดงออก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนต้อง ให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะครับ ต้องช่วยกันสื่อสารส่งเสียงนะครับ เราไม่ต้องการป่วนเอเปกป่วนใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เราออกมาเราพยายามส่งเสียงว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้ ความทุกข์ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นกับพวกเราพี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ในทุกภูมิภาคนะครับ นี่คือการละเมิดสิทธิ์อย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นครับ